ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนะนำรถ สาม รุ่น สาม ยี่ห้อนะครับ คันแรกจะเป็น เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ จดทะเบียนปี หกสอง นะครับ คันนี้ รถสวยๆนะครับ แห้งๆ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ ตัวรถใบดัน แล้วก็ ผันหลังนะครับ ผันหลังก็จะเป็นผันห้า คันนี้ราคา ราคา สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางลาดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผานจะเป็นผานแบบรถฟอร์ดนะครับ ยี่ห้อ จะเป็นของ ที ที First นะครับ โครงดี ผานห้าใบยี่สิบหกครับ รุ่นนี้ยางจะเบอร์ สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบแปด นะครับ วันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ สามคันรถคันละ สองหมื่น นะครับ จากราคา ปกตินะครับ คันนี้ สี่แสนห้าหมื่น ก็เหลือ สี่แสนสาม สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ คันนี้จะ อ่า อ่า ตัวนี้ ราคา สามแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลด สองหมื่น เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับ สี่สิบห้า แรง ยางหน้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังใหม่เหมือนกันนะครับ อ่า คันนี้พร้อมใช้เครื่องเกียร์ดี อุปกรณ์ สองชิ้นหน้าหลังนะครับ ใบดันพันห้าเหมือนกันนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าหก สี่สิบห้า แรง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลด สองหมื่น คันนี้ยันมาห้าสิบเอ็ด แรงจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับ ยางหน้าใหม่ ยางหลังก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ อุปกรณ์ใบดันผันห้าเหมือนกัน ผันหลังก็จะเป็นของยันมาตรงรุ่นนะครับ รถแห้งนะครับ คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ลด สองหมื่น เหมือนกัน ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรทุกคันนะครับ เริ่มจากคันแรกก่อนนะครับ ยันมาห้าสิบเอ็ด แรงจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับ คันนี้ รอเล่มนะครับ คันอื่นได้เล่มครบ <coughs> รอเล่ม สี่สิบห้า วันนะครับ หรืออาจจะ ถ้าได้เร็วก็ เอาให้เลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลด สองหมื่น บาทนะครับ โปรโมชั่น วันนี้ฝน <laughs> ฝนลงละออง คันนี้จะเป็นแปดเกียร์เดินหน้า เอ้ย ไม่เดี๋ยว <laughs> เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยนะครับ อืม เครื่องเกียร์ดี พร้อมใช้นะครับ ขายตามสภาพนี้นะครับคันนี้ยันมาราคาเบาๆนะครับ ลดแล้วก็เหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ไม่ได้ตั้งหางมา <laughs> เปลี่ยนนิดหน่อย เครื่องเกียร์แรง ครับ ฝนไม่ได้ตกนานแล้วนะครับ ดินแข็งแล้ว เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ รั่วซึมไม่มีนะครับ ก็มี สลักใบมีดหลวมบ้างเล็กน้อยนะครับ ลูกมงลูกหมากแน่นนะครับ ล้อเปลี่ยนมาใหม่ ไม่มีรั่วซึมนะครับ หม้อน้ำปกติดีนะครับ คันนี้เครื่องเดิมนะครับ เครื่องสี่สูบนะครับ ไอเครื่องไม่มีนะครับ ไม่มีไอระบายนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ควันไม่ดำควันไม่ขาวนะครับ รั่วซึมไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ รถปกติดีนะครับ ก็ หากใคร สนใจดูรถทดลองขับได้นะครับ ที่ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ไฮดรอลิกก็จะมีกระตุกนิดนึงนะครับ อันนี้ขายตามสภาพก่อนนะครับ ราคา สองแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นานๆกระตุกนิดนึงนะครับ อันนี้ ขาย เดี๋ยวอันต่อไปนะครับ เป็นจอห์นเดียร์ ห้า ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับ สี่สิบห้า แรง คันนี้แปดเกียร์ อ่า จะเป็น เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูเกียร์ใกล้ๆนะ ระบบไฮดรอลิกดีนะครับคันนี้ ฝนตกหน้าหนาว <laughs> คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ลด สองพัน บาทนะครับ ไปลด สองหมื่น พูดผิด ลดไปเลย สองหมื่น เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะครับ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จอห์นเดียร์จะเป็นรถตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กว่ายันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ เทียบก็จะเป็นรุ่น M เหมือนกันนะครับ สเปคก็จะ เทียบเท่า เอ็ม ห้าพัน หรือ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ของคูโบต้านะครับ ในตัวนี้เครื่องจะแรง ระบบจะแรง เครื่องน่าจะแรงกว่านะครับ กำลังนี่แรงกว่าครับ เครื่องสาม สามสูบ คันนี้สาม สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ลดสองหมื่น นะครับ แรงๆเลยนะครับ แรงเหลือๆนะครับ อันนี้ เดี๋ยวชมรอบคันกันดูนะครับ ยางหลังใหม่นะครับ ยังอยู่นะครับ ใหม่ๆยางหน้าก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สวยๆ ไฟเกตก็ยังเหลือเยอะนะครับ ล้อแน่นนะครับ ล้อแน่น ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ ที่พวก พี ที โอ ใช้งานได้นะครับ เพลาปั่นหลังนี่ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่เข้าดีนะครับ ตัวใหญ่ <laughs> ดินแข็งโป๊ก แบบนี้ต้องลงพันสามก่อนนะครับ ฝนไม่ตกนานแล้ว ใหญ่ฟันนี้ก็ไถไม่ลงครับ เหมือนกันถ้าไม่ใช้ผ่านสามนะครับ นี่จะเป็นดินทรายนะครับ พอถ้าแห้งแล้วแข็งมาก ถ้าฝนตกก็นิ่มครับ อันนี้สี่แสนห้านะครับ เครื่องดีๆ นิ่มๆ ลดโปรโมชั่นสองหมื่นเหมือนกัน อันนี้ผ่านรถฟอร์ดนะครับ ใหญ่ๆ ยังกินหญ้าไม่ลงนะครับ ดินแข็ง คันนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับสำหรับรถปีใหม่นะครับ สี่แสน ห้าหมื่น จัดโปรโมชั่นก็เหลือ สี่แสนสามหมื่น นะครับคันนี้ เดี๋ยวชมรอบคันกันดูนะครับ ยางหลังใหม่นะครับ อันนี้ก็ ท้ายเทยสวยนะครับ <coughs> ยางคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางหน้าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ยังดอกสูงอยู่ แต่เครื่องไม่มีนะครับเครื่องสี่สูบ เทอร์โบนะครับ แต่ ตัวนี้ใบดันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับมี อันนี้เดี๋ยวเก็บสีข้างล่างให้นะครับมันก็มียังไม่ผุนะครับมันสีถลอก ส่วนใช้งานไม่ได้ล้างพอกอยู่ ตัวนี้ก็เป็น ก็แห้งๆนะครับ รั่วซึมไม่มีนะครับแห้งๆเลย เนื้อตัวแห้งๆน่าใช้นะครับ ราคาก็เหลือ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับจัดโปรโมชั่นทุกคันนะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ กราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ